ข่าวด่วนข่าวด่วนนะครับ breaking news นะครับก็คืออย่าลืมนะครับวันนี้นะฮะคลาสสอนภาษาอังกฤษของเราก็ topics for English conversation สำหรับแก๊ง beginner ก็คือแก๊งชั่วโมงบินภาษาอังกฤษที่ยังไม่สูง หรืออาจจะยังไม่มีความมั่นใจกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ในคืนนี้ตอนเวลา
Okay.
สอง ทุ่มก็คือ class starts at eight p m ก็คือเริ่มตอน สอง ทุ่มนี้นะครับ เรียนกันทุกวันจันทร์และวันอังคารตลอดเดือนกุมภายันมีนากันเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ เรียนกัน สิบ ครั้งแต่แถมครั้งแน่นอน เรียนกันตั้งแต่ สอง ทุ่มถึงประมาณ สี่ ทุ่มแต่แถมเวลาประมาณ สี่ ทุ่ม ห้าสิบเก้า นะครับ แน่นอนครับคลาสนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียนกับผมแบบสดๆ ในไลฟ์นะครับ ไม่ใช่การบันทึกเทป เรียนกันใน Facebook Live และเรียนกันใน Zoom อยากจะเชิญชวนเข้ามาเพราะคลาสนี้จะเป็นการริเริ่มให้ปีใหม่นี้ สองพันยี่สิบสี่ เราได้กลับมาฟื้นฟู และก็ปลดล็อกแล้วก็ปลุกยักษ์การสนทนาภาษาอังกฤษของเราให้ดียิ่งขึ้น เราจะได้เหมือนกับนักเก่งขึ้น และมีประสบการณ์แล้วก็มีโอกาสดีๆในชีวิตกันมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจนะครับยังไม่ too late นะครับเอ่อหมายถึงยังไม่ too late ก็คือยังไม่สายเกินไปนะครับยังสามารถเข้ามาได้
Okay.
ยังไม่ตกรถนะครับ รถออกคืนนี้ สอง ทุ่ม ถ้าตกรถก็คือ fall off the bus จะบ้าเหรอครับ แล้วมาตกหล่นจากรถเมล์นะครับ ไม่ตายก็พิการนะครับ If you miss the bus ก็คือถ้าคุณตกรถเนี่ยนะครับในคืนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวจะวนกลับมารับคุณใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ก็ยังทันนะครับ <laughs> จะวนมารับเมื่อไหร่ก็ได้ครับ อาทิตย์หน้ายังมารับได้เลยนะครับเออนะครับดังนั้นเชิญชวนนะครับ มาเลยครับมาคืนนี้ครับจะเริ่มแล้วครับผม